บัดนี้อาตมา ปิดท้ายรายการเอิ้นดวงวิญญาณของคุณสุวรรณเจตจูมพร้อมกับดวงวิญญาณของแม่ยายหงพ่วงธาตุมีคุณแม่กันหาเจตจูมพ่อกรบุญพรมหลวงพ่อวิไลจักรวโลพร้อมญาติพี่น้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหา กำลำอำลาญาติโยมสุขุสุขคนในบันสุดท้ายสืบต่อไปบัดนี้ตั้งจิตตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อส่งบุญส่งกุศลหาคุณพ่อคุณแม่ผู้จากไปให้เพิ่นมาหลับมาล่องในส่วนบุญส่วนกุศลสืบต่อไป เด นา นี่ ลาบเมียเอ้ย เมียจังว่าในตอนนี้เทศเรื่องพระเวสสันดร13กันพันพระคาถามันก็แล้วซ้ำนี่ศิลาเจ้าโมกันยุม นะก่อนสิจากโยมพอกันโยมเมียไปท่านเจ้าภาพเปิ้นทำบุญดอกเมือนนี่ นะเพิ่นคิดฮอดคุณแม่วงพวงเกียรติในพวงทาดพร้อมกับในสุวรรณเกียรติจุมดอกนี้นั่นผู้เล่าตายดอกไป แล้ว นะ ไป เรื่อยๆบ่นาน ข่าวเด่น โอ้ยเนนอนอีเมียคงในสุวรรณจากไปอยู่ฟานดอกแหล่แหล่แก่กำดอกทินใด ตายจริงจริงตายจังจังบอกหอนคืนดอกมาได้เหลือแต่เพียงอัฐิไว้ นะ กับหอยเตียนกับหอยมือ อีเมียคงเล่าสร้างไว้พอได้เบิ่งเดนู โอ้ยเดนอนความจินอดดอกคิดถึงพันว่าโนโนมือเอินเนียเมียนว่าในสวรรค์เกียรติอยู่เมคงพวงตาอาจเพิ่นสิตายโนไปเลี้ยวเส้นเดินทางปุลเส้นบ่กินกันกะแล้วเตียความเป็นเมความเป็นลูกและเต่าความเป็นพี่ดอกและน้อง บ่เคยได้มินสลาย นะ นี่ลาสุวรรณ นับแต่มือเจ้าตายไปญาติพี่น้องได้เตโศกได้เตเศร้า เว้า จมกะนิ่งหาเดโนได้กินปูได้กินป่าแห่งจมหาตุกเล่งเศร้ายานเตวินดอกยานเจ้า นี่ไปตุกละกำลำบากยานเจ้าทุกข์ยากเงียนจึงเพียรสั่งกันแต่งทาน นะ ในมือนี้ญาติพี่น้องดอกความบานดอกต่างทินโนเดียนไก่ พร้อมใจมาดอกทำทานแต่งกุศลกันวันนี้ นะ ขันได้ยินโนเสียงเอิน เสียงเพน เป เอิ้นเอาดวงวิญญาณคุณสุวรรณเด้อเอิ้นเอาดวงวิญญาณแม่เยหงเด้อไปสิกินสิท่านเอาเอิ้นซอยกันเอิ้นดังๆบัดนี้ไปสิกินสิท่านตามกำลังศรัทธาเด้อบัดนี้เด้อ ขันได้ยินโนเสียงเอิ้นละเสียงเป็น เป เสียงเป็น นอเอื้อนวอนวอนสวรรค์เกียรติยุมเอือ เมฆหุงพวงถาดเอ้ยโนเจ้าสิไปอยู่ฟานดอกเลียนเลียเกียกำดอกทินใด นะ สิอยู่ไก่โนอยู่ไก่เมืองนรกปกอบายขอให้นายนี้ละปานดอกปล่อยมาคันเดียวนี้ นะ ขอ ให้เลียดดอกละใหญ่ หอบมันเดือ หอบมาเดิมกันเปียงปินแม่หงเออ โอ้ยเดนัวลงมาดินเทียบไตไว้ไว้ถอนดังประสงค์ มีของกินนอกของใส่เพสบายพองสินมีแม่เอ้ยสมลูกหลานอยู่พี่ทำบุญให้เจ้าทรงอ่าน จัง ว่ามาดอกมาโท ละว่ามันเดือ ว่ามาเดิมกันเปียงปินเดือลงมาดินทีบไตคันเดียวนี่จะอยู่ดน หรือเป็นข้าตั้งแต่วนบ่ยินกูกเสียงขานสันโบจึงกล่าววานปะเย พุ่มทรงข่าวไปขั้นถึงเจ้า ขอ ให้เขาโนไข่อ่าน นะถึงประตู นั้นเปิดซองเดนู เมียเอ้ยเมียให้เห็นทั้งโนของน้องดอกสองข้างป้องเส้นเดิน ให้ได้ยินกูกอื่นให้มารับเอากองบุญเดือพอเดือญาติพี่น้องนี่บอกเคยลืมคุณได้ส่งบุญไปถึงเจ้า ขอให้สมดอกนางฟ้า จงเขียนเด้อ นอเจ้านั้นเลียนสุวรรณ อุ้ยเดนอมาหอดบอนเปลี่ยนเปลี่ยนคอยเพิ่นนั้นเสียนดอกทั้งให้ยาสุนลงนะมาหอดให้จะไปสนดอกป่าคาเดือมาหอดนาจะไปสนดอกป่าเขา มาหอดหัวเรา เจ้าอย่าเลียนดอกซ้อนกาย สมลูกหญิงลูกชายสมมุติหล่นหลานเล่นเพิ่นนั่งโลอยู่ทางพี่ นะ ขันเพียงเงินเพิ่นบอกให้ไขประตูนั้นเปิดซองก็เลยห้องเงียกเอินให้ผีป่านเพิ่นเปิดไข่ เจ้าอย่าได้ปิดปองดอกทั้งเที่ยวปล่อยวิญญาณในสวัสดิ์เจตโยมพร้อมกับคุณเมฆหงพวงถาดนี่นะมารับบุญมือเนียนดอกสาแล้วจังด่วนไป นะ เอาละโนตอนนี้ต่อไปนี่ดวงวิญญาณของนายสุวรรณเจตโยมละเมฆหงพวงทาอาจเพิ่นมารับเอากองบุญมาโมทนาน้อมกองบุญสินุนทรง อานิสงส์ส่วนนี้สิน้ำอยู่สู่สวรรค์ นะ เสือว่าความตายนี้แขนโคตกบาดยางเดือยมเดือเมนเสาเมสางกันมาจางกะบ่คืน นะต่อไปนี้ดวงวิญญาณของนายสุวรรณเจตโยมนะเมฆหงพวงถาดกะศิลาไปแล้ว เกี่ยวไปเอ้ยสวรรค์ เวินเดนู เมกันหาเอ้ยพ่อก่อนเอ้ยหลวงพ่อวิไลเอ้ยต่อไป เนี่ย นะ เมฆหงพ วงถาดพร้อมกับนายสุวรรณเจตจุมเปิ้นกศิลาไปแล้วเกี่ยวไปเอ้ยสเวนเวนเดนู เอินสั่งลูกโนสั่งเต่าสิไปเข้าสู่สวรรค์ เสือว่าความตายนี่แขนโคตกบาดยางโนยุมโนเมียนเสาเมียสั่งกันเมื่อจางกะบ่คืนนะ ดวงวิญญาณในสวรรค์เจตโยมนะตลอดถึงเมียหงพวงทาอาจกาศิลาไปแล้วหอไปเอ้ยสวรรค์ เวินเดโน เอินสั่งลูกโนสั่งเต่า สิไปเข้า นา สู่สวรรค์เลี้ยวดอกนา กามเอีย เวียน โอ้
เทศนาปริโยสาเนเอวังสาธุ
ไม่ลอยอยู่หัน